ชชัวร์แน่หรือแชร์มั่ว
5 4 3
การที่มีการแชร์กันว่าเวลาไปวิ่งออกกำลังกายตามสวนสาธารณะนั้นให้ระวังอาจจะถูกมอมยาด้วย อันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องมั่วครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นไปได้จริงครับ เกิดเหตุมาแล้วว่ามีนักวิ่งคนหนึ่งนะครับเขาไปวิ่งอยู่ประมาณที่สวนสาธารณะที่จังหวัดนนทบุรีครับ แล้วพอเขาวิ่งเสร็จเนี่ยครับเขาดื่มน้ำที่เขาซื้อมาซึ่งเพิ่งจะเป็นขวดใหม่ๆเลยนะครับ แต่เขาบอกว่าพอดื่มไปแล้วมีอาการแปลกๆไปครับ มีอาการเหมือนถูกมอมยา หลังจากนั้นก็มีการนำไปพิสูจน์โดยการที่เอาน้ำขวดนั้นครับไปให้อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตรวจสอบนะครับ พบว่ามีสารเคมีอยู่ในนั้นด้วย ชื่อว่าสารไซลาซีนครับ เจ้าสารไซลาซีนเนี่ยเป็นกลุ่มยาสลบที่ใช้ในสัตว์นะครับ ปกติแล้วเป็นยาควบคุมพิเศษเนี่ยไม่สามารถมาใช้กับคนได้ครับ แต่อาจจะมีมิจฉาชีพลักลอบเอาไป แล้วก็ไปผสมนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องน่าห่วงนะครับ ว่ายาพวกนี้เนี่ยจริงๆเราก็ยังไม่รู้ว่ามีการเอาไปใช้แค่ไหน แต่ว่าหาซื้อกันได้ค่อนข้างจะกว้างขวางในอินเทอร์เน็ตครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเราไปออกกำลังกายที่ไหนนะครับ จะเป็นการไปวิ่งเพื่อสุขภาพก็ตาม หรือเล่นในสถานที่ฟิตเนสต่างๆก็ตาม หรือแม้แต่การใช้ชีวิตทั่วๆไปก็ตามเนี่ยนะครับ ระวังอย่าดื่มน้ำหรืออาหารที่ได้มาจากคนแปลกหน้านะครับ หรือแม้แต่น้ำและอาหารของเราเองก็ต้องระวังไว้ให้ดี ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นไปได้จริงนะครับ